ตามรอยสามก๊กคือภารกิจของการมาเยือนเมืองอู่ฮั่น เมืองที่ได้ชื่อว่าเป็นชิคาโกแห่งเอเชีย แต่ก่อนที่เราจะเริ่มสตาร์ทกันนั้น มาดามอยากจะขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ที่สนับสนุนให้มาดามพาเพื่อนๆ มาตามรอยสามก๊กที่ประเทศจีนอย่างเป็นทางการในครั้งนี้ ขอบคุณมากเลยค่ะ ทริปนี้พวกเรายังอยู่ที่มณฑลหูเป่ยเป็นเวลา เก้า วันเต็มๆ และสถานที่ที่จะพาทุกคนไปดูนั้น เราได้ list เอาไว้หมดแล้ว จะขอเกริ่นเป็นน้ำจิ้มให้เพื่อนๆติดตามกันพอหอมปากหอมคอนะคะ รอบนี้จะพาไปที่พิพิธภัณฑ์เมืองเกงจิ๋วสถานที่ซึ่งเก็บวัตถุโบราณสมัยสามก๊กมากกว่า หนึ่งแสน ชิ้น จวนว่าราชการสถานที่จริงตอนที่กวนอูเป็นเจ้าเมืองปกครองเกงจิ๋วสะพานเตียงปัน สะพานที่จูล่งฝ่าทัพรับอาเตาอันเลื่องชื่อ บ้านอาจารย์แว่นน้ำสุมาเต็กโช อาจารย์ของขงเบ้ง บางทอง ชีซี โงลังกัง กระท่อมขงเบ้ง สถานที่ที่เล่าปี่เดินทางมาเยือนถึง สาม ครั้ง เยี่ยมชมบ้านอุ๋ยซีภรรยาของขงเบ้ง เยือนสถานที่จริงของศึกยุทธนาวีเซ็กเพกการรบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคสามก๊กและหอคอยนกกระเรียนเหลือง หอคอยที่ซุนกวนสั่งให้สร้างไว้สำหรับคอยสอดส่องข้าศึก แล้วก็ยังมีอีกหลายสถานที่ที่อาจไม่เกี่ยวกับสามก๊กโดยตรง แต่หากเพื่อนๆมาถึงมณฑลหูเป่ยแล้วก็แวะมาให้ได้ด้วยนะคะ รอบนี้พาไปดูบูตึง สถานที่ที่ชาวยุทธมาฝึกเดินลมปราณ โรงถ่ายภาพยนตร์ฮั่นเฉิง และพิพิธภัณฑ์หูเป่ย สถานที่เก็บกระบี่โกเจียน กระบี่ที่ได้ชื่อว่าเป็นกระบี่อันดับหนึ่งของแผ่นดิน กดติดตามกันนะคะ เพราะตลอด เก้า วันนี้มาดามมีอะไรดีๆมาฝากเพื่อนๆทุกคนแน่นอนค่ะ